สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่ากับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าแก่นครับผมน้าแก่นของเฮาเพิ่นฝันครับผมหลังจากเขาไปเก็บขวด เก็บขยะในโรงเรียนเนาะครับเนาะออกมาตกกลางคืนมาฝันครับผมฝันเห็นผู้หญิงครับผม ฝันเห็นผู้หญิง แล้วน้าแก่น หรือพี่แก่นของเฮานี่เพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับ และตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดความฝันของน้าแก่นจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆกับน้าแก่นของเฮาก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผมตอนนี้น้าแก่นมากำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าแก่นกันกับผมว่าคลิปนี้น้าแก่นเพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผมไปครับ
สวัสดีครับพี่แก่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แก่นครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่แกนค่ะ
ั บ
พี่แก่นนี่เป็นผู้ที่สำคัญครับ เอฟ ซี เนาะฝันแม่นครับ งวดก่อนๆครับเขามาสองงวดซ้อนเนาะครับพี่แก่นเนาะ
ครับ
ครับเด็กน้อยเตะพระเข่าความครับท่านผู้ชม แล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับงวดที่ผ่านมานี่บ่ฝันครับเลยบ่ได้ติดตามไปฝาก เอฟ ซี มื้อนี้ฝันแล้วครับว่าซั่น ฝันมื้อใดครับนี่พี่แก่น
ฝันเมื่อคืนนี้ครับ ก่อนสิแจ้ง
ฝันมื้อ
ก่อนสิแจ้งครับ
ฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้ง
ครับ ก่อนสิแจ้ง
ครับผมงวดวันที่สามสิบเนาะครับเนาะ
ฝัน ครับ ฝัน ฝันว่า อั่น ได้เข้าไปโรงเรียนนะครับ เข้าไปโรงเรียนแบบว่า เข้าไปก็ ผมก็ไปนั่งอยู่โต๊ะเนาะ โต๊ะในโรงเรียนน่ะ
ครับ
นั่งอยู่โต๊ะนั่น
ครับ
ในความฝันน่ะ เสี้ยงตาไปเบิ่งทางในเพิ่นนะ ผมก็เห็นคือจั่งเห็น คือนักเรียนคืออาจารย์นะครับ ใส่ใส่ชุด
ครับผม
แต่ว่าเห็นสามคนเดะครับ
ครับ ครับ
สามคน แต่มันสิเป็นเลขหยังผมก็บ่รู้ แต่ว่า แต่ว่าเป็นผู้หญิงสามคนนะครับ
สิเป็นนักเรียนก็บ่แม่นสิเป็นอาจารย์ก็บ่แม่น
จักครับ จักแม่นหยังล่ะครับ แต่ว่าเห็นใส่ชุดเบิ่งจั่งหนึ่งคืออาจารย์คือครูนี่นะครับ
เห็น โอ้เห็นเห็นพอลางๆนี่บ่
บ่ลางเลยครับ จะชัดเจนเลยล่ะครับ แต่ว่ามันอยู่ อยู่ไกลจาก จาก จากนี้ถึง ถึง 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 ถึงเปอู่โตพู้นครับ
โอ้เห็นอยู่ไกล
ครับ
ครับ เห็นสามคน
ครับ เห็นสามคนครับเพิ่นก็นั่งของเพิ่นอยู่นะครับ
ครับ
ผมก็เสี่ยงตาไปเบิ่งนะครับ
ครับ
ในความฝัน
ครับ
ผมก็เที่ยวเข้าไปดู๋นะ ก็สิฝันเกี่ยวแต่กับนักเรียนกับโรงเรียนครับ
เขาเขาไปโรงเรียน
ผมเที่ยวเข้าไปเก็บขยะขหยังนะครับ
โอ้ไปทำความสะอาดเก็บขยะโรงเรียนเนาะครับ
ครับ เก็บเอามาขายนำนะครับ
โอ้เก็บเอามาขายนำ
ครับ
ครับผม อืม
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้
อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่โรงเรียนก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ อาจสิเป็นจั่งซั้นบ่จักครับ
ครับ ตัวเลขตัวใดล่ะครับพี่แก่นคันถ้าฝันแนวนี้ครับในความคิดพี่แก่นว่า
แหล้วความคิด อายุผมก็สี่สิบสามเนาะ
อายุสี่สิบสามปีครับ
โรงเรียนมันป่าไม้สิบเจ็ด โรงเรียนองค์การป่าไม้สิบเจ็ด
อืม โรงเรียนโครงการป่าไม้สิบเจ็ดบ่ครับ
องค์การครับ
องค์การ
ป่าไม้สิบเจ็ด
อืมครับผม
ผมไปเก็บขยะมามื้อวานผมก็เอามาฝันเลย
เอาสามหนึ่งเจ็ดด้วยที่สนะครับ คนสามคน
อาจสิ จั่งว่าอยู่ครับ ผู้หญิง
สามหนึ่งเจ็ดหรือว่าหนึ่งเจ็ดสาม
แต่มันเป็นเป็นผู้หญิงหมดสามเลยครับ ฝัน ฝันเห็นครับ
ครับ ผู้หญิงเบิดทั้งสามว่าจั่งไดสาวหนิง
ครับ
เอาตัวใดสามตัว
สามตัวนี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม
อา ครับ
ครับ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็ตัดเลนคือหนึ่งเจ็ด
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
พี่แก่นมักอยู่บ่ล่ะครับเลขตัวนี้ตามที่บ่าวแอมเราทงแปลให้
ก็ ก็มักอยู่นะครับ แต่ว่ามันหั้นจักสิเป็น จักสิแม่นหรือบ่แม่นนะครับ
ครับ
ก็
ก็ลองเบิ่งเนาะ
แล้วแต่ FC ครับ
ครับผม แต่ที่สำคัญนี่โรงเรียน
ครับ โรงเรียนป่าไม้สิบเจ็ดครับ
โรงเรียนป่าไม้สิบเจ็ดมาแล้วล่ะหนึ่งเจ็ดนี่เนาะครับพี่แก่นเนาะ
องค์ ครับองค์การป่าไม้สิบเจ็ดครับ
เขียนหนึ่งเจ็ดนำนะครับ โอเค อู้ สุดยอด สุดยอดครับพี่แก่น จั่งใดอีกครับพี่แก่นครับ
ก็บ่มีหยังหลายครับ มีเท่านี้ล่ะครับ
มีซ้ำนี่ โอ
ครับสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะครับ
้ ฝันสั้นๆครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะครับเป็นผู้ที่จิตใจดีจิตใจงามครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ไปเก็บขยะมาขายในสร้างรายได้แล้วก็ทำความสะอาดให้โรงเรียนครับ
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาให้โชคเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งครับงวดนี้ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอบคุณครับพี่แก่นขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แกนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่แกนค่ะ
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพี่แกนของเฮาบาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขความฝันแนวทางดีๆของพี่แกนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับผมให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของพี่แกนที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้ตัวใดมาเนี่ยครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของพี่แกนที่เพิ่นให้มาก็มี หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสาม ครับผม สี่สาม สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ครับผมงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางครับผมแนวทางตัวเลขของพี่แกนที่เพิ่นให้มาครับผม ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของพี่แกนของเฮาครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับผม คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ